Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag var en lørdag.
โอ้ ใส่น็อตคาใส่น็อตปล่อยน้ำนะครับ น็อตถ่ายน้ำหม้อน้ำด้วยนะอย่าลืม ทำเสร็จไม่ลืมใส่ถ่ายใส่น้ำเข้าไปเลยก็ไหลโจกๆเหมือนเดิมนะครับ ใส่ฝาคลิปนะครับเดินสายน้ำให้เต็มระบบให้เต็มโอ้ย เหลือหัวเทียนต้องใส่หัวเทียน ใส่น้ำใส่แล้ว อ้าวก่อนใส่ท่อนะครับเราก็ทากาวดำอยู่ ปลายไอ้ปากคอท่อเนี่ย กันมันรั่วเนาะ เวลามันรั่วมันก็จะมีคราบพวกออโต้ลูปนะครับเหลือๆนะไหลออกมา เยิ้มๆท่อเนี่ยดูไม่สวย นะ บางคนใส่ประเกนสองตัวนะ <laughs> อืมไม่เข้าท่านะครับ ทาบางๆพอนะครับไม่ไปทาเยอะ มันเปลืองครับ <laughs> เออก็พอดีพอดีแหละ แล้วก็ใส่ท่อครับแค่นั้นแหละครับ อ่ะมาครับ เอฟ ซี ครับลองสตาร์ทกัน ครั้งแรกเลย อขอเบี่ยงมาข้างหลังหน่อย เห็นดากแล้วครับเห็นดากเห็นดากช่างครับเอา เอาติดแล้วครับ ตอนนี้ก็ติดแล้วครับ ออโต้ลูปลงอย่างเยอะครับ มาได้สตาร์ทนานจอดไว้เป็นเดือนนะครับคันนี้ <coughs> ต้องไล่ควันหน่อยครับควันเยอะ จอดนานควันเยอะไล่ออกก่อนออโต้ลูป <coughs> ดับซับดับแล้วปิดไอเสียดับเลย มาแล้วครับควันครับ เครื่องดับไปแล้วแต่ควันยังไม่หยุดครับ <laughs> จอดนานก็อย่างนี้แหละครับ เอฟ ซี ครับ เราก็ทำการเปิดฝาคลิปออกครับก็มีควันออกตรงนี้ครับ สรุปคือ สรุปคืออุด ปลายท่อแล้วมันดับ ประเกนรั่วนะครับประเกนรั่วก็คือทำการ เอาของเดิมบอกแล้วอันใหม่ใส่เข้าไป เดี๋ยวเรามาทดสอบรอบที่สองครับ